คุณคะ
ต่อให้เมฆบังก็ยังเฝ้ามองหากัน ต่อให้ฟ้ากันก็ยืนยันจะข้ามไป ต่อให้นานนานจะรักกันไปจนวันสุดท้าย ต่อให้เมื่อไรก็จะไม่พรากจากกัน
เฮ้ย มองอะไรวะ
เปล่านี่ครับ
เปล่าอะไร ฉันเห็นแกมองพี่สาวฉันตาเป็นมัน
ไม่มีอะไรหรอกอลงกต
พี่ถอยไปดีกว่า
สวยแน่
นายคนเนี้ยมันหล่อผิดที่แล้ว
ๆพี่เขาอะ มาหล่อถูกที่แล้ว
ถูกตรงไหนอะ
ถูกทีมไง หลายทีมด้วย
อุ้ยนี่มันใช่เวลามาตลกไหมล่ะ
ตกลงว่าแกมองพี่สาวฉันทำไม
ก็พี่สาวนายสวยฉันเลยมอง แต่นายฉันไม่อยากมองนะ เพราะหน้าตาดูไม่ได้เลย ไม่น่าเชื่อว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆนะ
มึงเล่นผิดคนแล้ว
นี่อลงกตอย่า
ธนูมือ
ของมันก็นี่หว่า
ใครเป็นคนเริ่ม ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ครับ
แล้วนายเป็นใคร
แค่คนพเนจรครับ
สุบัน เคลียร์ให้เรียบร้อยด้วย สิรินดา
ค่ะ
ขึ้นไปข้างบนกับพ่อ
บัคกะบูอินเตอร์